ตอนที่38คนรักสวรรค์ประทานให้ เผาให้มันเป็นจุณ เซี่ยเหลียนไม่นึกว่าจู่ๆเขาจุดไฟขึ้นเลยไม่ทันแม้แต่จะออกปากห้ามด้วยซ้ำ แสงไฟสว่างจ้าส่องให้เห็นเงาร่างของชายหนุ่มในชุดดำผู้หนึ่ง ชายหนุ่มชุดดำผู้นี้นั่งพิงผนังศิลาอยู่สุดปลายอุโมงค์ ศีรษะก้มต่ำใบหน้าซีดขาวราวกับกระดาษผมดำยุ่งกระเซอะกระเซิง แต่สองตาที่อยู่ท่ามกลางผมเผ้ายุ่งเหยิงนั้นกลับเปล่งประกายเจิดจ้าดูราวกับน้ำแข็งที่ลุกเรืองรองถึงแม้จะนั่งขัดสมาธิกลิ่นคาวเลือดที่ลอยกรุ่นอยู่ในอากาศบ่งบอกให้รู้อย่างชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกขังอยู่ที่นี่ประโยคข้าไม่มีอะไรจะพูดของเขาเมื่อครู่น่าจะเพราะเหมาเอาว่าพวกตนเป็นคนที่เคยเข้ามาทรมานเค้นถามก่อนหน้านี้เอง พอสือ ฉือชิงเสียนเห็นใบหน้านั้นชัดถนัดตาก็ร้องขึ้นว่าเป็นเจ้าเองเหรอ บุรุษผู้นั้นเหมือนไม่คาดคิดว่าจะเจอเขาเข้าทำเอาตะลึงงันไปครู่หนึ่งทำท่าประหนึ่งจะพูดว่าเป็นเจ้าเช่นกัน แต่สุดท้ายก็กั้นเอาไว้ไม่ได้พูดออกมาเซี่ยเหลียนก็เก็บรั่วเยียที่เตรียมพร้อมโจมตีก่อนถามว่าที่แท้พวกท่านรู้จักกันหรือ หลังจากผ่านอุปสรรคนานาในสุดเจ้าเจอเจ้าตัวอยู่ตรงนี้แล้วสีหน้าสื่อชิงเสียนสายแววยินดี ขณะกำลังจะตอบรับนึกไปถึงว่าบุรุษผู้นั้นกลับตอบเสียงเฉียบขาดราวกับตัดเหล็กตัดตะปูว่าไม่รู้จัก สื่อชิงเสียนได้ฟังดังนั้นก็โกรธจัดเอาพัดชี้หน้าเขารู้จักข้ามันน่าอายนักหรือไรเจ้าจะไหนพูดจาจะดำชนีพี่หมิง ข้าเป็นสหายสนิทที่สุดของเจ้านะ พี่หมิงในที่นี้ก็หมายถึงหมิงชยงชยงเป็นคำเรียกพี่ชายอย่างสุภาพหรือเรียกผู้นับถือเป็นพี่น้องหรือเรียกสหายคอเดียวกัน พี่หมิงข้าเป็นสหายสนิทที่สุดของเจ้านะบุรุษผู้นั้นปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยข้าไม่เคยมีสหายได้แต่งกายเช่นนี้แล้วยังวิ่งพล่านไปทั่วหรอก สือชิงเสียนยังคงสวมชุดผ้าโปร่งขาดวิ่นไปทั้งตัวชุดนั้นอยู่มันก็ออกจะดูไม่ได้จริงๆอย่างเขาว่านั่นแหละ เสี่ยเหลียนได้ยินแล้วก็นึกขันคิดในใจว่าที่แท้มีคนใช้คำว่าสหายที่สุด ขออภัย ที่แท้มีคนใช้คำว่าสหายสนิทที่สุดมานิยามตนเองด้วยนี่คงจะเป็นบุคลิกเฉพาะตัวของสือชิงเสียนผู้นี้ไปแล้วแต่เอ๊ะพี่หมิงงั้นหรือเท่าที่จำได้ในบรรดาเจ้าแห่งธาตุทั้งห้าเจ้าพระสาท่านนั้นมีชื่อว่าหมิงอี้นั้นเสี่ยเหลียนยังเอ่ยถามว่าหรือว่าท่านผู้นี้ก็คือท่านเจ้าผู้สุธาหรือไรสือชิงเฉียนกล่าวว่าเขานั่นแหละเขาก็เจอเขามาก่อนนะ เสี่ยเหลียนมองหมิงอีอย่างพินิจข้าเคยเจอหรือเขาไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเคยพบบุคคลเช่นนี้มาก่อนสือชิงเสียนยืนยันเคยเจอแล้วหมิงอีบอกว่าไม่เคย สือชิงเสียนเคียนหัวเราะเสียงดัง <laughs> เห็นอยู่ว่าเคยคราก่อนในด่านป้านเย่จะลืมได้ไวป่านนี้เชียวหรือพอเห็นสีหน้าซีดขาวของหมิงอีเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำทันตาในที่สุดซีเหลียงกันออกคราวก่อนที่พบกันณด่านป้านเย่ข้างกายสือจิงเสียนยังมีดรณีชุดดำนางหนึ่งอยู่ด้วยมิใช่หรือตอนนั้นหวาเชิงก็บอกเอาไว้ว่า ท่านผู้นี้ไม่ใช่เจ้าวารีแต่จะต้องเป็นหนึ่งในเจ้าแห่งธาตุทั้งห้าพิรุณวายุพสุธาอสุนีคนใดคนหนึ่งแน่นอน ห้ายอดกุมาร <laughs> บ้านเราก็ดินน้ำลมไฟ กับฝนเหรอฝนลมดินน้ำลมไฟแล้วก็ มีอะไรอภัสสุธาพิรุณสายฝน อ๋อดินน้ำลมไฟอสุนีสายฟ้านะสายไฟ อ๋อไปในเจ้าแห่งธาตุทั้งห้าพิรุณวายุภัสราอสุนีคนใดก็หนึ่งแน่นอนจริงดังข้าซือชิงเชียนไม่เพียงชมชอบแปลงกายเป็นสตรียังชอบลากผู้อื่นมาแปลงกายเป็นสตรีเหมือนตนเช่นกันมีน่าเล่าครานั้นดรณีชุดดำถึงได้มีสีหน้าย่ำแย่นะคล้ายกับสะอิดสะเอียนเต็มทีแล้วจำได้ว่าก่อนจะเข้ามาในเมืองผีสือจิงเสียนก็พยายามทุกวิธีทางที่จะคะยั้นคะยอเขาให้มาสนุกด้วยกันเสี่ยเหลียนนึกในใจว่าเกือบไปแล้วไม่เล่าดีที่ยั้งไว้ได้ทัน เสี่ยเหลียนเอ่ยถามว่าท่านเจ้าพระสุธามังกรไฟคำรนเป็นท่านยิงขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลืองั้นหรือมิงอีตอบว่าเป็นข้าเอง เจอตัวเสียทีเสี่ยเหลียนพยักหน้าท่านเจ้าพระสุธาน่ากลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บมารีบออกไปกันก่อนเถิดมีอะไรก็ไว้ว่ากันทีหลัง สือจิงเสียนไม่พูดไม่จาย่อมกายลงแบกหมิงอีขึ้นหลังทันทีเช่นนั้นก็ไปกันเถอะพวกเขาสามคนย้อมกลับไปทางเดิมสือจิงเสียนเดินไปก็คุยไปนี่แน่พี่หมิงเจ้าชอบพูดว่าเจ้าต่อยตีเก่งนักมิใช่หรือคาก่อนตอนพวกเราแยกจากกันที่ด่านปานเย่ก็เห็นเจ้าอย่างดีๆอยู่เลยแค่ไม่กี่วันจะให้โดนซัดเสียจนเป็นเช่นนี้ได้เล่าเจ้าไปล่วงเกินพิรุณโลหิตโชยบุพาอีท่าไหนเข้าละ น้ำเสียงของเขาแฝงความยินดีในคราวเคราะห์ผู้อื่นอยู่บ้างเสี่ยเหลียนนึกในใจว่าพูดจาไม่กลัวโดนซ้อมเช่นนี้สมกับที่เป็นที่สหายสนิทกันจริงๆมิงอีกลับเหมือนทนฟังสื่อชิงเสียนต่อไปไม่ไหวพูดออกมาสามคำมาเจ้าหุบปาก ทว่าคำถามนี้เสี่ยเหลียนก็อยากรู้เช่นกันจะเปลี่ยนคำพูดเสียใหม่ท่านเจ้าพระสุธาเหตุใดวะเชิงถึงต้องสร้างความลำบากให้ท่านมิงอีกลับไม่ได้บอกให้เขาหุบปากแต่ก็ไม่ได้ตอบคำเช่นกันเสี่ยเหลียนปลายตามองเห็นฝ่ายอีกฝ่ายหลับตาไปเสียแล้ว เป็นไปได้ว่าเพราะถูกทรมานเค้นถามอยู่ใต้ดินเป็นเวลาหลายวันได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ๆเห็นว่ามีคนมาช่วย จิตใจพลันผ่อนคลายลงในสุดก็ม้อยหลับไปได้แล้วถึงอย่างไรตอนนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนแล้วจึงไม่คิดจะปลุกเขาทั้งสามเดินขึ้นบันไดมาถึงขั้นบนสุดเสี่ยเหลียนล้วงเอาลูกเต๋ามาโยนอีกครั้งด้วยความที่มืดจึงมองเห็นมันออกกี่แต้มเพียงได้ยินเสียงกรุกกรักเบาๆก่อนจะเห็นแสงสว่างเป็นเส้นเล็กๆซึ่งคือแสงที่ลอดออกมาจากประตูที่เปิดแง้มนั่นเองเสี่ยเหลียนผลักประตู ขณะที่ในใจกำลังคิดไม่รู้จะหันทันพาหลานอิงไปด้วยหรือไม่นั่นเองคาดไปถึงว่าพอก้าวเท้าออกมากลับเหยียบโดนความว่างเปล่าทอเท้าเหยียบอากาศวูดเสี่ยเหลียนก็ออกร้องบอกทันทีว่าอย่าออกมา เขาพลิกตัวกลางอากาศแล้วร่วงตกลงมาบนอะไรบางอย่างที่ให้ความรู้สึกแข็งกระด้างขณะกำลังโล่งอกว่ายังดีที่ตกลงไปบนภูเขาดาบทะเลเพลิงอะไรเทือกนั้น พอเงยหน้าขึ้นกลับรู้สึกว่าถ้าเป็นภูเขาดาบทะเลเพลิงไปเสียแล้วอาจจะดีกว่าที่เห็นคือใบหน้ารอแล้วยังสุดจะเปรียบหวาเชิงอยู่ห่างออกไปได้เพียงคืบเดียวนี่เองอีกฝ่ายกำลังเลิกคิ้วข้างหนึ่งมองเขาอยู่ หนนี้พอประตูศิลาเปิดออกมาเจอความว่างเปล่าเขาถึงกับตกลงมาบนตัวหวาเชิงเลยหรือนี่ตำแหน่งเขาตกลงมาคือคลังเก็บอาวุธห้องนั้นซึ่งขณะนี้หวาเชิงกำลังนั่งเช็ดถูดาบโค้งเอ๋อมิ่งอยู่บนที่นั่งใจกลางคลังเก็บอาวุธอย่างไม่ช้าไม่เร็ว แม้จะมีคนร่วงลงจากฟากฟ้าลงมาบนตักเขาก็เพียงละเมอหยุดเช็ดถูไปชั่วขณะเท่านั้นไม่ได้ตกใจอะไรเลยทั้งยังมองซี่เหลียนเงียบๆคล้ายกำลังรอคำอธิบายจากเขาอยู่ แน่นอนว่าซี่เหลียนย่อมจะอธิบายไม่ถูกได้แต่นอนพังภาพอยู่บนตักเขาไปทั้งอย่างนั้นแข็งใจสบตาอีกฝ่ายทำตาละห้อยพริบตาพริบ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 ทันใดนั้นหางตาก็เหลือไปเห็นว่าด้านข้างมีอีกคนผู้หนึ่งพอหันมองผู้นั้นกลับเป็นหลันอิง เด็กหนุ่มกำลังนั่งคุกเข่าพับส้นเท้าเรียบร้อยอยู่กับพื้นซึ่งดูตื่นตัวอย่างมากถึงขนาดเอามือกุมศีรษะขณะเบิกตามองพวกเขาเหตุใดหลางอิงก็อยู่ที่ นี้ด้วยดูท่าจากทีท่าแล้วเหมือนว่าเชิงกำลังไต่สวนเข้าอยู่ กระพริบตาอีกทีซี่เหลียนมองขึ้นไปได้มองเห็นปลายรองเท้าสีขาวข้างหนึ่งของสือชิงเสียนโผล่พ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วอารามจนตัวเขายึดบ่าสองข้างหวาเชิงไว้ทันทีล่วงเกินแล้วพูดจบโถมตัวใส่หวาเชิงจนล้มลงการกระทำเช่นนี้เอาหวาเชิงกระเด็นออกไปประมาณหนึ่งจังก่อนจะกลิ้งไปตามพื้นอีกสองสามตลบจากนั้นก็ลุกขึ้นทันทีสือชิงเฉียนแบกหมิงอีกระโดดลงมาอย่างปลอดภัยโดยตกลงมายังจุดหวาเชิงนั่งอยู่ไม่ครู่พอดิบพอดีเสี่ยเหลียนแข็งใจเหลียวหน้าไปอีกครั้งหวาเชิงยังคงมองเขาอยู่ไม่แสดงสีหน้าใดเพียงเลิกคิ้วสูงขึ้นอีกเล็กน้อยเท่านั้น เสี่ยเหลียนกระโดดปราดขึ้นมาทันทีพระงะถอยหลังไปหลายฉือถอยไปก็พูดไปขออภัยด้วยขออภัยด้วย หลานอิงมองหวาเชิงด้วยคล้ายหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดโผลไปหลบอยู่ข้างหลังเสี่ยเหลียนสินจึงกันเขาไว้พร้อมกล่าวว่าซานหลางขอข้าอธิบายหน่อย หวาเชิงกล่าวว่าข้าก็รออยู่สื่อชิงเสียนกล่าวว่าเดี๋ยวสิกลับกันกันเสียกระมังควรเป็นเขาอธิบายแก่ท่านจึงจะถูกเรียกขุนนางเทพหายตัวไปคราวนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับเขา องค์ไทจือโปรดระวังตัวด้วย นี่เป็นสถานการณ์เสี่ยเหลียนไม่อยากเจอมากที่สุดเลย จริงๆเขาจ้องหวาเชิงพลางกล่าวว่าซานหลาง ไม่ทราบว่าท่านเจ้าพระสุธากับเจ้ามีเรื่องเข้าใจผิดอันใดกัน พวกเรามิสู้ใจเย็นคุยกันสักยกหนึ่งก่อนเถิด สถานการณ์ที่ดีที่สุดก็คือหวาเจิงยอมปล่อยพวกเขาไปอย่างปลอดภัยในยามนี้เลย ถึงแม้เจ้าพุทธาจะบาดเจ็บ อย่างไรเสียก็ยังไม่ถึงแก่ชีวิตอีกทั้งแขนขายังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ดี หากยุติแต่เพียงแค่นี้เรื่องยังไม่ถึงกับบานปลาย และหากหวาเจิงปล่อยคนเสียแต่ตอนนี้ ตอนกลับรายงานผลที่สวรรค์เสียเหล็กก็จะลองบากหน้าไปขอจินอูช่วยผ่อนผันให้เขาสักครั้ง นึกไม่ถึงว่าหวาเชิงกับกล่าวว่าเจ้าพสุธาหรือเจ้าพสุธาอะไรกันเว้นระยะคนหนึ่งก็กล่าวต่ออ๋อท่านหมายถึงผู้ที่เจ้าวายุแบกไว้บนหลังนั่นนะหรือมันแค่ลูกน้องที่เป็นเรื่องได้ราวคนหนึ่งของข้าเท่านั้นเองได้ฟังเช่นนั้นเสี่ยเหลียงกับสื่อชิงเสียนต่างกระงันไปทั้งคู่สื่อชิงเสียนกล่าวว่านี่มันขุนนางเทพขั้นแห่งสวรรค์ชั้นบนของข้าชัดๆเห็นเจ้าต้องฝืนชี้กลางกวางให้เป็นหมาด้วย หวาเชิงหัวเราะ <laughs> เช่นนั้นมิทราบว่าขุนนางเทพแห่งสวรรค์ชั้นบนที่สูงศักดิ์ของพวกท่านทำไมจึงต้องพรางตัวปกปิดสถานะยอมลดศักดิ์ศรีมาทำงานเป็นหนึ่งในทูตผีให้ข้าด้วยเล่าหวาเชิงลูบไปตามแนวโค้งรูป พระจันทร์สีเงินยวงของเออร์มิงทีหนึ่งหากเขาคือเจ้าภาษาจริงๆเช่นนั้นก็นับว่าอดทนมากที่เล่นละครมาได้ถึง10 ปี 10 ปีนี้ถึงแม้ข้าจะรู้สึกว่าเขามีบางอย่างไม่ปกติเป็นครั้งคราวแต่ก็ไม่เคยพบหลักฐานใดๆหากไม่ใช่เพราะไปเจอเขาเดินทางมากับเจ้าวายุที่ด่านปั้นเย่ข้าวข้าก็ยังไม่มั่นใจอยู่นั่นเอง ที่แท้แล้วสาเหตุที่เจ้าพสุธาหายตัวไปถูกกักขังสรุปก็เป็นเพราะว่าเขาได้อำพรางตัวตนเพื่อมาเป็นทูตผีที่ในสังกัดหวาเชิงตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน10 ปีก่อนหรือนี่ให้พูดอย่างระคายหูหน่อยก็เป็นไส้ศึกนอนบ่อนไส้บางครั้งหวาเชิงจะรู้สึกว่าลูกน้องคนนี้มีลับลมคมในบางอย่าง แต่เพราะไม่มีหลักฐานคาหนังคาเขาจึงยังรั้งตัวไว้คอยจับตามองต่อแต่ก่อนหน้านี้ไม่นานนักสถานะไส้ศึกของเจ้าพระสุธาก็ถูกหวาเชิงจับได้การเดินทางไปยังด่านป้านเย่เมื่อหลายวันก่อนทำให้หวาเชิงเห็นเจ้าพระสุธาออกเดินทางไปกับเจ้าวายุ แม้เวลานั้นเจ้าพระสุธาจะยอมแปลงกลายเป็นสตรีตามคำยุยงของสือชิงเซียนแต่หวาเชิงก็ยังมองทะลุเปลือกปลอมนี้เข้าไปจนเห็นว่าดรณีชุดดำก็คือทูตผีผู้นั้นที่เขานึกสงสัยจึงฟันธงได้ว่าเขาต้องเป็นหนึ่งในเจ้าแห่งธาตุทั้งห้าแน่นอนหลังจากจบเรื่องด่านป้านเย่แล้วสาเหตุหวาเชิงจากอารามฝูฉีไปเขาก็คงจะไปตามหาตัวอีกฝ่ายมาคิดบัญชีนั่นเองเป็นไปได้ว่า ระหว่างถูกหวาเชิงตามล่าด้วยความจนตัวถึงขีดสุดหมิงอีเลยปล่อยมนต์มังกรดาคำรนขอความช่วยเหลือต่อมาจินอูก็ได้ตามตัวเซเหลียนให้เดินทางมาตรวจสอบในหนนี้เป็นคุณนางเทพแห่งภพสวรรค์แต่ไม่อยู่สวรรค์ชั้นบนทำงานให้ดีกลับปลอมแปลงสถานะแฝงตัวในภพผีเสียหลายสิบปีนี่ถือเป็นเรื่องอือเช้าอย่างแท้จริง ละเรื่องลับลวงพรางเหล่านี้ไว้ก่อนหากมิงอีต้องมาถูกกักตัวอยู่ที่นี่และรับการทรมานต่อไปเยี่ยงนี้เกิดตายขึ้นมาความขัดแย้งระหว่างภพสวรรค์กับโลกล่างเป็นได้บานปลายเข้าไปอีกแน่ถึงตอนนั้นสถานการณ์จะไม่ยิ่งวุ่นวายมากกว่านี้หรอกหรือหากวันนั้นมาถึงไม่ว่าใครก็ไม่อาจเอาตัวรอดอยู่คนเดียวได้อีกหลังจากคิดหน้าคิดหลังแล้วซี่เหลียงได้แต่กล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้วเรื่องนี้เป็นความผิดของพวกข้าเองแต่ว่าซานหลางข้ายังหวังว่าคราวนี้เจ้าจะผ่อนผันให้สักครั้ง หวายเชิงจ้องหน้าเขาผ่านไปครู่หนึ่งก็กล่าวเสียงเรียบองค์ชายอันที่จริงมีบางเรื่องท่านอย่าได้เข้ามาพัวพันให้มากจัดดีกว่าแต่แล้วทันใดนั้นสื่อชิงเฉียนอยู่ด้านข้างตะโกนว่าลมจงมาโอบลงจงมา ทันทีที่เขาคลี่พัดออกคลังเก็บอาวุธเกิดลมพายุพัดอู้บรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้อยู่ตามชั้นทั่วทั้งห้องต่างสั่นโครงเครงบาบาเสียงกึกกักไม่หยุดเสียเหลียนรีบกล่าวท่านเจ้าวายุพวกเรายังไม่ได้ปะทะอะไรกันเลยนะสื่อชิงเฉียนกล่าวว่าข้าเห็นพวกเจ้าว่าใครก็ไม่ยอมเป็นฝ่ายลงมือก่อนมิสู้ให้ข้าทำหน้าที่เป็นคนเลวเสียเองก็แล้วการลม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 จงมาลมมาลมจงมา โครม ตัวป่วนจริงๆนะเจ้าวายุ โครมเสี่ยเหลียนรู้สึกว่าเหนือศีรษะมีฝุ่นร่วงพูลงมาพอเงยหน้าขึ้นมองกลับเป็นหลังคาด้านหนึ่งถูกลมตีส่วนขึ้นไปจนไปเยอะออกเป็นรอยแยกขนาดใหญ่คลังเก็บอาวุธไร้ประตูไม่มีหน้าต่างสื่อจึงเสียนไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีเพียงอยากเปิดหลังคาและห่อเหินออกไปเท่านั้นท่ามกลางลมพัดโหมกระหน่ำผมดำกลับและชุดแดงหวาเชิงตีสะบัดไปตามแรงลมแต่เจ้าตัวกลับยืนนิ่งไม่ไหวติงเจ้ามีพัดช่างเผอิญนักข้าก็มีเหมือนกันเขากล่าวยิ้มยิ้มพลางหยิบเอาพัดด้ามจิ้วเล่มหนึ่งจากในตู้เก็บอาวุธที่อยู่ใกล้มือลงมา พัดเล่มนั้นเล็กจ้อยดูบอบบางงานฝีมือละเอียดประณีตซี่พัดและใบพัดทำจากทองคำบริสุทธิ์วาววับจับตาแต่ไม่ฉูดฉาดหวาเชิงเอาพัดมาควงเล่นสองสามรอบและคลี่ออกคงรอยยิ้มบางไว้ไม่พูดไม่จาทั้งๆอยู่ท่ามกลางกลิ่นอายสังหารแต่กลับดูละเมียดละไมละมุนละม่อมอย่างยากจะกล่าวโบกที่หนึ่งลมกระโชกแรงกล้าก็พุ่งมาพร้อมประกายว้าววามนับไม่ถ้วน เทพทั้งสามหลบหลีกได้ยินเสียงเพียงเสียงกราวราวกับพายุฝนพัดกระหน่ำท่านเหลียวหน้ากลับไปมองถึงกับไปทองคำแผ่นปักอยู่บนพื้นตั้งเรียงเป็นแนวแถวแล้วแถวเล่าแผ่นทองคำเหล่านี้แต่ละแผ่นบางเฉียบตอกฝังลงไปในพื้นห้องประมาณชุ่นเศษได้เห็นความคมกริบและพลังอันรุนแรงอาวุธในคลังแห่งนี้แต่ละชิ้นล้วนเป็นอาวุธวิเศษหยิบออกมาจากซีนอานุภาพในการสังหารล้วนรุนแรงปานนี้ หวาเชิงโบกอีกครั้งเกล็ดทองก็ปลิวว่อนเป็นพายุกำลังลมที่พัดของสื่อชิงเฉียนก่อขึ้นนั้นรุนแรงมากว่าลมยิ่งแรงสถานการณ์ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นคลังเก็บอาวุธแห่งนี้เป็นเพียงอาคารใหญ่หลังหนึ่งมีพื้นที่จำกัดลมที่พัดเฟิงซือก่อเกิดขึ้นนั้นมีบางส่วนกระดอนกลับมาตีป่วนภายในห้องทำเอาแผ่นทองคำนับหมื่นนับพันชิ้นถูกลมหอบปลิวว่อนอยู่รอบตัวพวกเขาซี่เหลียนเป็นห่วงว่าแผ่นทองคำจะทำผู้คนบาดเจ็บจึงรีบอุ้มคุ้มครองหลานอิงไว้ ท่านเจ้าวายุท่านหยุดก่อนเถอะแผ่นทองคำเหล่านี้ปลิวเฉียดตัวสื่อชิงเสียนและหมิงอีอยู่หลายครั้งสื่อชิงเสียนก็อยากจะหยุดเช่นกันทว่าเขาสั่งลมให้ตีหลังคาห้องนี้จนมันเริ่มเพเยอบ้างแล้วหากหยุดเสียตอนนี้หลังคาก็จะปิดลงที่ทำไปก่อนหน้านี้ก็จะสูญเปล่าเวลานี้เองแผ่นทองคำปลิวว่อนอยู่รอบตัวพวกเขาจู่ๆก็พร้อมใจกันปลิวไปข้างบนจะเกิดเสียงกราวอยู่สักพักจากนั้นคนหนึ่งก็ฟาดหลังคาจนแตกและกระโดดลงมาเบื้องล่างพร้อมกับเศษไม้เศษหินร่วงตามมาเป็นพรวนทันทีที่เท้าแตะพื้นพลอากาศเสียงดังฟังชัดท่านเจ้าวายุขอประทานอภัยด้วยข้าทนดูเฉยไม่ได้จริงๆ สื่อชิงเฉียนดีใจยกใหญ่เซียนชิวคนนี้เจ้าช่างมาได้ประจวบเหมาะนักบนไหล่ของชายหนุ่มผู้นี้คอนกระบี่หนักอึ้งไว้หนึ่งเล่มตัวกระบี่กว้างเท่าฝ่ามือผู้ใหญ่เขาก็คือล้างเซียนชิวนั่นเอง กระบี่เล่มนั้นก็เขาเรืองรองเรืองประกายสีทองอารามแต่เมื่อพินิจดูให้ดีหาใช่กระบี่ทองคำไม่แต่เพราะตัวกระบี่ดูดแผ่นทองคำที่แหลมคมได้บางเฉียบเหล่านั้นมาจนดูราวกับแปะทองไว้ที่ยิบหนาแน่นจึงทำให้กระบี่เล่มนี้ดูหนักดูคล้ายกับหลอมขึ้นมาจากทองคำ กระบี่เล่มนี้คงหลามเชียนชิวหลอมขึ้นจากโลหะหายากเอามาจากใจกลางภูเขาแม่เหล็กมีคุณสมบัติพิเศษสามารถดูดโลหะได้เพราะเพียงพลังเวทอยู่ในของวิเศษไม่เกินขีดที่กำหนดไว้ยามเขากุมกระบี่และกำหนดจิตเคลื่อนพลังไปพร้อมกันก็จะดึงดูดของวิเศษเป็นโลหะของผู้อื่นเข้ามาล้อมละลายดูดซับเข้าไปจนหมดสิ้นจริงดังคาดไม่นานนักทองคำแผ่นเหล่านั้นก็ถูกกระบี่เหล็กดูดเข้าไปจนหมดจากนั้นสีทองบนกระบี่ก็หายสาบสูญไปโดยไม่เหลือร่องรอยเห็นดังนั้นว้าเชิงก็หัวเราะร่าหุบพัดทองคำและโยนส่งไปด้านหลังขุนนางเทพแห่งภพสวรรค์ถึงยากจนเข็ญใจไม่เคยเห็นสมบัติของข้ามีค่าอะไรเลยหรือไรพอเห็นทองคำเข้าหน่อยถึงกับไม่ยอมปล่อยมือเชียวหรือ คำพูดนี้ห่างกล่าวกับซี่เหลียงก็แค่ทำเป็นไม่ได้ยินแต่คนที่เขากล่าววาจาก็คือหลางเชียนชิวผู้เป็นถึงราชกุลสูงศักดิ์ชั่วชีวิตและเห็นเงินทองของมีค่าเป็นเพียงแค่มูลดิน พอได้ฟังฝ่ายตรงข้ามยั่วยุเช่นนี้ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าเป็นการพูดเพื่อยั่วโมโหเขาก็ยังชูกระบี่ขึ้นฟาดใส่หวาเชิงทันทีด้วยโทสะหวาเชิงตวัดดาบโค้งด้วยมือเดียวจนเกิดประกายฉวัดเฉวียนตั้งรับด้วยท่าทีสบายสบาย การฟาดลงไปคราวนี้คงหลางเชียนชิวใช้กำลังลงไปเต็มร้อยเขาเหมือนลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือ แต่เสี่ยเหลียนกลับมองออกถึงความห่างชั้นในพลังฝีมือทั้งสองฝ่ายได้อย่างชัดเจนแต่แรกแล้ว กระบี่นี้ของเขาหากฟาดลงไปจริงๆมีแต่ตายกับตายสถานเดียวสื่อชิงเฉียนที่ไม่ได้ใช้กระบี่แม้จะมองไม่ออกถึงความห่างชั้นได้ชัดเจนนักแต่ก็ทำให้หัวใจแทบกระดอนในความตื่นตระหนกรีบตะโกนห้ามเซียนชิวอย่าเข้าปะทะ ทว่าธนูพาดซ้อนแล้วจวนเจียนจะยิงออกไปอยู่รอมรอกแค่เสียงตะโกนเพียงคำเดียวจะประหยุดได้อย่างไรนึกไม่ถึงว่าขณะที่หนึ่งดาบหนึ่งกระบี่กำลังปะทะกันนั่นเองแสงสีขาวเจิดจ้าบาดตาลูกหนึ่งกระเบิดขึ้นในคลังเก็บอาวุธแสงสีขาวลูกนั้นใหญ่มหึมาแทบจะแผ่ปกคลุมไปทั่วท้อง ทั่วทั้งห้องทำเอาบุคคลทั้งหมดในนั้นตาพร่าไปชั่วขณะที่เห็นเพียงสีขาวโพลนสว่างไปทั่วแต่เพราะซี่เหลียนเตรียมพร้อมแต่แรกแล้ว จึงพอจะมองเห็นอะไรต่อมิอะไรอยู่บ้างเขารวบรวมพลังเวททั้งหมดที่ยืมมาจากสื่อจิงเฉียนเสกลูกไฟและซัดออกไปทางหนึ่ง มุมว่างเปล่าในห้องในคลังเก็บอาวุธมุมหนึ่งเกิดลูกไฟโชติช่วงขึ้นในฉับพลัน จากนั้นเสเหลียนก็สะบัดรุ่ยเยียออกไปตวัดพันรอบตนเองสื่อชิงเฉียนมิงอีหลางเชียนเชียนแหลนหลิงเข้าไว้ด้วยกันก่อนจะตะโกนขึ้นท่านเจ้าวายุสั่งลมตีขึ้นไปเร็ว จบตอนครับขอบคุณครับ